มาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีอีกครั้งนึงนะคะ เมื่อกี้ทำคลิปเล่นยูเอไปก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยสำหรับเรานะทุกคน คือเราเป็น carry ที่ถนัดพวกประเภทเตี๋ยว เอ๊ะ คือเราเป็น mage เทียบ ถ้าจะให้เราเล่น mage เราขอเล่นเตี๋ยวเซียน เตี๋ยวเซียน นาตายา คิสซี่ เอ่อ แล้วก็ตัว เอ่อ ตัว อ่า อะไรก็ได้ กาลีก็ได้ อลิสเตอร์ก็ได้ ประมาณนั้นนะ สำหรับเราสำหรับเราคือ ยู เอ มันไม่ค่อย work นะทุกคน เราเจอฝั่งข้ามคือแบบ เอ้ย ฝั่งตรงข้าม อีน่าจะเอาเฮเลนมา แต่เฮเลนเราเล่นไปแล้วไง เราจะเล่นตัวฮีโร่ทุกตัวใน อาร์ วี นะทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่
ก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราเล่น mage เอ้ย เราเล่นโรมมิ่งอยู่อะ จะเล่น mage ก็เล่นไม่ได้ เพราะมีอีชามา
รูไปด้วยกัน
แล้วก็เลยต้องเสียสละก็คือ เสียสละก็คือแบบเล่นตัวนี้แทน เล่น roam แทน
The most important thing that can be passed down
จริงๆฉันสามารถที่จะเล่น
is wisdom.
mage ก็ได้ อยากเล่นตำตำแหน่ง mage ก่อนแหละ แต่ว่าเพื่อนมันกด roam แต่เพื่อนมาเล่นเพื่อนมันกด mage มาไงเราก็เลยแบบไม่อยากจะเห็นแก่ตัวนะ อยากให้พูดเสียสละ แล้วก็เสียสละมาทุกคลิปนะ บางครั้งอะนะทุกคน เอามา ฉันต้องตอดนกใช่ไหมเนี่ย
The only constant we have is change.
ใช่ใช่ใช่ฉันตอดนก อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
ถอย ได้เลย
แรงมากแรงมาก แรงมากค่ะคุณ คุณเธอคะ คุณเธอเบาๆหน่อยได้ไหมคะ ฉันเจ็บค่ะ ฉันเจ็บ
นี่คือลูกศรของฉัน
I still believe in the light,
โอ้ย แม่
just not in those who claim to bring it.
โอ้ยคุยกับล่ามะม่วงนะฉัน
Spirit.
โอ้เตียทำไมฉันต้องทำไมฉันต้องโดน first blood ทุกครั้งเลยเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเออสวย
Has been defeated.
Taking justice into my own hands.
หน่อยเนี่ยแก first blood ฉันอีก ฉันจะปล่อยนกสองตัวไปให้แกกินเลย นกกระเรียงนกกระเรียงอันนั้นมันเพลงนกกระยางวะ นกกระยางบ่อยบ่อยบ่อยอะไรนะเพลงอะไรนะ
The most important thing that can be passed down is wisdom.
โลกก็ยังมีความไผ่อยู่กับทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา มองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วมันก็ปลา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 ไปสักอย่างเนี่ย มันเป็นเพลงกีฬาสีสมัยตอนที่เราอยู่ปหนึ่งอ่ะ อยู่ปหนึ่งอ่ะเข้าใจปะประถมหนึ่งอ่ะ คือตอนนั้นก็ฮิตมากเลยเพลงนกก็ยังมีพันธุ์อยู่กับทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา มองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วมันก็ปลาปลาปลาอะไรสักอย่าง เฮ้ยทุกคนอะอย่าคิดลึกนะว่าปลาปลาคืออะไร มันก็คือเพลงอะนะ อย่าไปคิดอะไรมาก อืม ไอพวกหวังว่าคนดูจะไม่คิดเอิ่ม อืม นั่นแหละนะ แล้วก็มีเพลงอะไรนะ เออก็ต่อได้นี่หว่าอุ้ยอุ้ย
Ally has been defeated.
sorry ฝั่งฉันตายฉันขอโทษ ขอโทษครับ ผมไม่รู้
I still believe in the light,
sorry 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 ค่ะ
just not in those who claim to bring it.
เพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
You have been defeated.
ฉันเกลียดลิเตอร์เข้าใจปะ เป็นลิเตอร์นะลิเตอร์นะ ตายแล้วไงอะฮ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 ะ ได้ได้ได้อย่าโดน
The water is alive!
เดี๋ยวแกจะโดนแม่นก
ช่วยดู อีทา
โอทะเลแสนงามแสนงามแสนงามฟ้าสีครามสดใสสดใสสดใสมองเห็นเรือใบเรือใบเรือใบเล่นอยู่ในทะเลทะเล ทะเลโอ้สิ
Magic must be bound by rules,
งามเห็นปูเห็นปูเห็นปูดูสิดูหมูป่าหมูป่าหมูป่ากุ้มหอยนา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 อยู่ในท้องทะเลทะเลทะเลตะวันตกดินตะวันตกดินตะวันตกดินมันก็บินผ่านไป
emotions, and wisdom.
มาฮ้อนทันใจฮู้ สุขใจจริงๆสุขใจจริงๆ
I still believe in the light, just not in those who claim to bring it.
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบเอ้ามันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
Let the water flow.
เฮ้ยฉันต้องเอาไก่ย่าง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตัวหนึ่งจ้ะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้ยป้อมบนเฟ้ย
The water is alive!
รู้สึกมันไม่ค่อยจะหิวเท่าไหร่เลยเว้ย Exit skill นี้มันก็อยู่
Magic must be bound by
นะ
ถอย
rules, emotions, and wisdom.
ต่อให้ได้ใช่ไหม ไปละ ว่าแต่แล้ว
An enemy has been defeated.
ยอมตายได้แหละ
You have been defeated. Ultimate.
ยอมตายยอมตาย ยอมตายเพื่อให้เพื่อนได้สตัน อย่างน้อยมันก็ตายฝั่งนั้นอะไอริเตอร์อย่างน้อยอย่างน้อยอเลสเตอร์ก็ตายทุกคนคุ้มคุ้ม คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ละ
ถอย
กลับเล่นต่อดีกว่าทุกคน
Hall.
ว้าตายแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
Enemy ultimate.
มันกล้าดียังไงมัน เราต้องเล่นลิสเราต้องเล่นลิกเตอร์ให้ได้ก่อนนะทุกคนไป
รวมตัว
เพื่อนรวมตัวกันกันหน่อยเถอะค่ะ
Hear the roar of the sea!
รวมตัว
โหลรวมตัวสิ
รวมตัว
I still believe in the light, just not in those who claim to bring it. Let the water flow.
Enemy onslaught.
ไอ้เหี้ยลิเตอร์
An ally has been defeated.
The water is alive!
ถอย Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเซฟิล่าตัวฉันเลือกตก
ถอย
meta ไม่รู้ฉันจะเล่นต่อไหวไหมนะ ฉันเริ่มมาแล้วแต่ฉันก็ต้องเล่นให้ได้อะนี่มันคุ้ม
Onslaught.
Magic must be bound by rules,
ไม่ค่อยชอบลิเตอร์สองข้างเลยว่ะทุกคน
emotions, and wisdom.
มันรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจยังไงไม่รู้เว้ยมันอันนี้เล่นเซฟิล่าไปแล้วนะทุกคน คลิปนี้เซฟิล่าเล่นไปแล้ว ต่อไปก็จะเล่นตัว
The most important thing that can be passed down
อีลูเมียมั้ง ถ้าไม่มีใครเล่นเดี๋ยวไม่มีใครแย่ง mage นะ
is wisdom.
ฉันก็จะเล่นอีลูเมียลง เอ๊ะฉันจะเล่นอีลูเมียเลนกลาง stun ยากไอตัวนี้ มันฮิวได้ด้วยเหรอวะทุกคน
An enemy has been defeated.
Magic must serve the right cause.
อ๋อโอเคเข้าใจละ
An ally has been defeated.
มันไม่ได้เหมือนเฮเลนนี่หว่า
Bloodbath! An enemy has been defeated.
ถ้าเฮเลนจะดีกว่านี้อีกทุกคน
Magic must be bound by rules,
แต่จะเฮเลนหรือจะตัวเซฟิล่ามันก็เหมือนกันเพราะมันเป็น roam ได้ไง
emotions, and wisdom. Be healed! Magic must serve the right cause.
อยากเล่นอยากเล่นดอเรียแล้วอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
สลับเพื่อน
Magic must be bound by rules, emotions, and wisdom.
Watch your head! Dragon and You have defeated an enemy.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Let the water flow.
Shut down.
ไม่ไปก็ได้
ถอยก่อน
กลัว กลัวตายเหมือนกัน ฉันก็กลัวตายเหมือนกันนะลืมใส่เอฟเฟกต์ warp มา ไม่มีเอฟเฟกต์ warp หรอก มันไม่มี skin ไง
The only constant we have is
ไม่ได้มีซีฟิล่า
กิล ultimate
change.
แต่ถ้าเป็นเอฟเฟกต์ warp อันอื่นๆอ่ะ ที่มันไม่ใช่ของของตัวนี้ก็มีอยู่นะ เอฟเฟกต์เอ่มเดี๋ยวฉันจะเปิดใช้ให้ดูคลิปในคลิปต่อไปนะทุกคน นัวเนีย กันเลยฝั่งตรง
The most important thing that can be passed down
ฝั่งนั้น ฉันมาโรซ่ามาแล้วลูกจ้าสุโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่พี่ซื้อนี่ได้
is wisdom.
ลูกน้อยลองวาลูกสาวลองเยชุดโกโกวาทำไมโคตร
The water is alive!
เท่พ่อไปซื้อมาจากที่ไหนอ๋อพ่อไม่ได้ไปซื้อมาจากวิวัฒน์ที่คืนที่ไกลใส่ เลยกำลังฮิต
The only constant we have is change.
รับรองไม่เช ย มาแล้วลูกจ๋าชุด
An enemy has been defeated.
โกโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่มีซื้อนี่ได้
ถอย ได้เลย
ไปแล้วค่ะ
ถอย
Ultimate!
ลูกน้อยลองลาลูกสาวลองเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่โอ้ยโกโกวาสวมหูไป
Shut down!
แล้วตอนนี้
Magic must serve the right cause. Hear the roar of the sea!
อัพแอร์
Your team has destroyed a tower.
สวัสดีค่ะ
ถอย
โอเคดู
The most important thing that can be passed down
An ally has been defeated.
is wisdom.
Legendary!
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
Magic must be bound by rules, emotions, and wisdom.
Your team has destroyed a tower.
Be
Heal!
The water is alive!
ไปแล้วจ้า
The most important thing that can be passed down is wisdom.
หาตังค์แป๊บนึงทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
Is this what true power feels like?
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
รถตลาย จ้าเอ๋
กิลสอง
Magic must be bound by rules, emotions, and wisdom.
พร้อมแล้ว
กด skill ไว้มั่วๆแหละกดดัก
The most important thing that can be passed down.
Your team has destroyed a tower.
Be
The water is alive.
The only constant we have is change.
Your team has destroyed a tower.
มาจิ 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 มาน้องมา มาเลย
An ally has been defeated.
The most important thing that can be passed down is wisdom.
Your team has destroyed a tower.
ถอยได้เลย
The roar of the sea. An ally has been defeated.
Let the water.
You have been defeated.
แสบ ขอโทษขอร้องสวย
An enemy has been defeated.
โทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
สับไม่มีเยื่อใยเลยนะ ฮีโร่ในเกมมันมีกี่ตัวไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเล่นหมดทุกตัวไหมนะ แต่ก็จะค่อยๆเล่นไปทีละตัวทีละตัวนะทุกคน มันต้องเล่นไปทีละตัวอยู่แล้วล่ะ เกมหนึ่งนะ เกมหนึ่งเล่นหลายตัวไม่ได้จ้า
Magic must be bound by rules
บางตัวเราก็มีฮีโร่ไม่ครบ
รวมตัว
ไอดีนี้ก็มีฮีโร่ไม่ครบไปดูสิ
and wisdom.
ไอดีหลัก มันมีฮีโร่ไม่ครบ
An enemy has been
อ่ะ
The only constant we have is change.
defeated. An enemy has been defeated.
The water is alive. ได้เลย
Magic must be bound by rules, emotions, and wisdom. Let the water flow.
Nice assist. Infinite Slayer has appeared.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เวรกรรม
Magic must serve the right cause.
An enemy has been defeated. Double kill.
สุดยอด
อ้าย
Shut down.
โอ้
Let the water flow.
ยไม่ไหว
ป้อมศัตรูแตกอีกแล้ว super creep จะถูก
Your team has destroyed a tower.
ปล่อยมายังเลน กลาง
Emotions and wisdom.
ถอย
I still believe in the light,
ถอย
just not in those who claim to bring it.
รวมตัว
The water is alive. Heal! An enemy has been defeated. Legendary!
Magic must serve a cause.
Infinite Slayer has been defeated.
True power feels like.
Nice assisting. ระวังพุ่มไม้ด้วย
เกือบตายแล้วฉัน
Ultimate!
I still believe in the light, just not in those who claim to bring it.
ทำคลิป อยู่ค่ะแม่ ทำคลิปอยู่ค่ะ ไปทุกคนเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้จะไปกินข้าวค่ะ
An enemy has been
ทุกคน
ได้เลย
defeated.
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะ คะทุกคน
Magic must be bound by rules,
Shut down!
ช่วยดู
emotions,
อีชา
and wisdom.
สวยโอเคค่ะทุกคนแล้วจบคลิปแล้วค่ะ บ๊ายบาย